ดอกสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะอมน้ำไปนิดนึง สวยค่ะเพื่อนๆ ว้าว อันนี้ดอกโตค่ะเพื่อนๆ อู้ เป็นจุ่มอยู่ค่ะ งามงาม งามงามค่ะ ด้านหน้าอีกค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อุณหภูมิบวกสององศา หิมะละลายไปแล้ว อุ้มน้ำค่ะ ไอฝนสิตกจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ประทานอภัยค่ะกล่องมันสิลาย บวกสององศามื้อนี้ ดอกงาม ดอกหนุ่มๆ หิมะสุดแหลกก็ลงแล้ว เริ่มละลายไปสิเบิดแล้ว อุณหภูมิมันทันได้คงที่ค่ะเพื่อนๆ มันก็ละลายไปจังซี่ล่ะค่ะ ดอกเล็กๆอันนี้
อันข้างๆกันมันนิ่ม
ว้าว ช่วงนี้ตอนกลางคืนก็จะเป็นศูนย์องศา ลบหนึ่ง กลางวันมันจะเป็นบวกเพื่อนๆ
มีฝนจักหน่อย หน้ากล้องก็สิลายนะคะเพื่อนบางช่วงอายน้ำ
อยู่ในกล่องสลาม มาพอกลุ่มใหญ่งามๆแล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บไปค่ะ ดอกงามกลุ่ม ดอกมันแข็งๆ
งาม วางไว้ปันหมู่เบิ่งค่ะ ดอกมันสด ทางหน้าเพิ่นก็มีค่ะ หลังจากหิมะละลายดอกเห็ดกะ สิเป็นสีชุ่มชื่น อมน้ำเพื่อนๆ น้ำในเห็ดหลาย เน่าแล้วค่ะ
ดอกตุ่มๆ เห็ดอยู่ในหญ้าหมด สีตัดกันงามงาม
ฝนมันสิรินไปปล่อยจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ บางช่วงมันก็สิลายๆแน่เพราะน้ำฝนมันลงมาหน้ากล้องค่ะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ
โอ้เห็ดธรรมชาติ ดอกสดหิมะละลายแล้ว ข้างบนเขาตัดต้นไม้ระวางต้นไปแล้วค่ะเพื่อนๆ รีวิวป่าเห็ดไปพร้อมค่ะ รีวิวธรรมชาติ รีวิวฟินแลนด์ by แพน พาเก็บเห็ดชมธรรมชาติไปพร้อมค่ะเพื่อนๆ ดอกงาม ดอกน้อยๆอันนี้ เบิ่งกับเพื่อนๆ
น้อยปานเหรียญสลึงก็ขอผ่านเด้อค่ะ
อันน้อยก็น้อยน้อย
หิมะมันมาถม มันมืดเร็วพร้อมค่ะเพื่อนๆ มันเก็บบ่เบิดป่า
หญ้าหมอดสีขาวๆ ตัดกับดอกเห็ด อันนี้ก็ดอกน้อยหน่อย เอาไปนำค่ะ ยันมันขวัญอ่อน โอ้งามค่ะนี่ ขายาวๆเพื่อนๆ เขาเจ้าตัดต้นไม้ระหว่างต้นเนาะ บัดทีนี้เขาเจ้าก็เลยเอากองขยะ มาถมหม้องมันเคยเกิด เห็ดอันนี้มันเกิดหม้องใดมันก็เกิดหม้องนั้นทุกปี อันนี้มันเน่าแล้วค่ะเพื่อนๆ มันนิ่มแล้วบ่เอาค่ะ ปริ่มน้ำ โอ้ยขึ้นมาหอดอันนี้ ทั้งเงา ดอกมันสดเนาะค่ะ มันกินน้ำหิมะอิ่ม กรอบกรอบเห็ดอันนี้ทนความเย็น หิมะละลายไปบ่ทันได้เบิด บางหม่องก็ละลายไป บางหม่องก็ยัง เห็ดอันนี้ก็ทนความเย็น ได้กินน้ำหิมะก็ชุ่มชื่น ดอกงาม เจริญเติบโตดีคือเก่าค่ะ โอ้ ข้างบนนั้นก็มีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปเก็บโน่นค่ะ ดอกงามค่ะ ชุ่มชื่น ดอกสดแนมเบิ่งก็ได้ แข็ง กรอบค่ะเห็ดอันนี้นะ เฟรชสด จุ่มนี่เป็นกอ
อันถึกหิมะแล้วนี่ กรอบๆเปาะๆนี่หักง่ายเด้อค่ะ ช่วงนี้ เห็ดมันดูดน้ำหิมะอิ่มโตคัก มันเปียกมันแฉะ แล้วก็แข็งกรอบพร้อมค่ะ มันเลยเฮ็ดให้หักง่ายช่วงนี้
อันนี้ก็ดอกแก่ละค่ะเพื่อนๆ แยกไว้คนละตะกร้า อันนี้ก็บานแก่จัดแล้วค่ะ ปุ่น เอาไปได้อยิบค่ะเพื่อนๆ แยกตะกร้า คันบ่เอาไปน้ำมันก็สิย่อยสลาย เป็นเชื้อไว้ปีหน้า เห็ดอันนี้มันเกิดหมองใดมันก็เกิดหมองเก่าทุกปี คือกันกับเห็ดมันปู เขาก็ย่างตรงไปโลดนะคะเพื่อนๆ หอดยามมัน กะว่ามัน สิบานแล้ว ไปจอบเบิ่ง อันนี้ค่ะ แก่จัดแล้ว จนนิ่มแล้วค่ะ บ่เอานะคะอันนี้ นิ่มแผ่นว่ามันอยากออกขาวๆแล้วไต่ทองมัน อันนี้ได้ยุกค่ะ อันนี้ก็อยากเป็นเละๆ แก่จัด แก่จัดอมน้ำหักง่าย ได้อยู่ค่ะ โน่นค่ะเพื่อนๆป่าเห็ด ต้นคริสต์มาสแดงค่ะ เขาเกิด เป็นไร รับลมรับแดดบ่ทึบค่ะ ดอกหนาอันตันอยู่ มันอิ่มน้ำคัก เลดเบอร์รี่ มันอยู่ใกล้ต้นเรดเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะต้นเรดเบอร์รี่ หมากแดง ทนความเย็น ดอกงามอยู่ค่ะ โอ้ยน้ำกองจังสี่ก็มีบัดทีนี้ เห็ดดอกงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากหิมะละลายแล้ว แพนทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ดอกสดสด ดอกแก่ๆหลายมันหัก มันบ่งามเฮาก็บ่เอาเนาะค่ะ เฮาเลือกเอาแต่อันงามๆเมื่อบ้าน เบิ่งอันทิวทัศน์จักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ชมธรรมชาตินิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ นู่น มันจะครึ้มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าหนาว คนฟินเขาเจ้าล่าสัตว์ค่ะช่วงนี้เขาเจ้าขับรถผ่านเขาก็ยกมือให้อัธยาศัยดีดีค่ะ
หิมะชุดแรกก็ละลายไปหลายแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมง เวลากะห้าชั่วโมง เร็วกว่าเวลาเมืองไทยค่ะตอนนี้ปรับเวลาเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ อุณหภูมิก็เย็นค่ะช่วงนี้ บวกสององศา สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิป เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย